พระพุทธศาสนาแท้จริงเป็นปัญญา การปฏิบัติโดยใช้สัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะนำหน้านั่นแหละ เป็นศาสนาพุทธที่แท้ ปัญญาสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะนี้ หากใช้เป็นตัวนำในการปฏิบัติแล้ว ก็จะรวบผนวกเอาศีลและสมาธิมารวมเป็นหนึ่งเดียว เป็นธรรมเอกที่สามารถรู้แจ้งเห็นจริงในพระธรรมคำสอนได้ ศีลกับสมาธินี้หากอยู่ตามลำพังไม่จัดว่าเป็นศาสนาพุทธ แต่หากมาอยู่รวมกับปัญญา ทั้งสองนี้จึงเป็นศาสนาได้ ดังนั้นพระพุทธศาสนาที่แท้ก็คือปัญญา ศีลกับสมาธิจึงเป็นเพียงอาคันตุกะหรือองค์ประกอบเท่านั้น เพราะถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ ศีลกับสมาธิก็มีอยู่ก่อนแล้ว คือมีการถือศีลปฏิบัติสมาธิกันอยู่ก่อนหน้าการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า แต่ปัญญานี้ในกรณีที่พระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นก็ไม่มี พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นจึงมี ดังนั้นจึงสามารถกล่าวได้อย่างชัดเจนว่า ปัญญาสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะทั้งสองนี้เกิดขึ้นมาพร้อมกับพระพุทธเจ้า